สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมอ่ามันมีคลิปหนึ่งนะครับผมมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่โจครับคุณโจครับตอนนี้เนี่ย คนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับฟ้าคำรามตอนมันออกมาแล้วชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ อ่าผมก็เลยอยากจะมาบอกนะครับว่าจากที่ผมไปดูดูมา อาจจะไม่ครบถ้วนขบวนความต้องสารภาพตามตรงนะครับผมผมพยายามหา Reddit หรือว่าทวิตดูแต่ว่ามันไม่ได้มีข้อมูลที่ชัดเจนนะครับผมผมไม่สามารถหาข้อมูลของทุกๆคนได้ ผมก็เลยรอนะครับผมรอช่องใหญ่ๆมาลงนะครับผมอย่างเช่นริวมาจินหรือว่าแมนแมนสวีทเกี่ยวกับฟ้าคำรามไม่ว่าจะเป็น gameplay หรือว่าสอนเล่นอะไรอย่างนี้ก็ตามผมก็จะไปอ่านคอมเมนต์ดูนะครับผมแล้วก็ดูความคิดเห็นของผู้เล่นเกมดังๆนะครับผมก็ไปดูคลิปเขานั่นแหละนะครับผมแล้วก็มาบอกให้ฟังว่าเขาคิดเห็นยังไงนะครับผมสรุปโดยรวมก็คือ ดูดีครับผมดูดีขึ้นมากพอสมควร แต่ดูดีขึ้นที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะชอบมันนะครับผมอ่าสมมุติถ้าบางคนไม่ชอบดีไซน์เนี่ย มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับผมแล้วแต่เขานะครับผมมันเป็นปัจเจกบุคคลไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่เรื่อง gameplay กับความ balance เนี่ยผมมองว่าโอเคขึ้นเยอะมากๆนะครับผมดูจากช่องที่ออกมาบอกว่าฟ้าคำราม balance หรืออะไรเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าจากใจคนที่เล่นภาคเจ็ดมาเล่นภาคแปดรู้เลยนะครับว่ามันโดนปรับอะไรพอสมควรบ้างแต่นะครับผมแต่ว่า ผมก็ <laughs> จะพูดยังไงดีอะตอนที่ gameplay ฟ้าคำรามเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆนะครับผมยังไม่ให้เราเล่นนะแต่ gameplay ออกมาใหม่หรือตัวอย่างครั้งแรกออกมาเนี่ย ผมว่าบางทีมันถูกมันถูกตีตาหรือถูกมองในแง่ลบมากเกินไปหน่อยวะผมพูดตามตรงเลยนะอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งนะครับผม อ่าพอฟ้าคำรามตัวอย่างแรกโผล่มาแล้วแบบโอ้ no no มาทำไมตัวอย่างงี้มาทำไมมาทำไมแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ถามประมาณว่า เอ้าไม่ชอบเหรอครับผมภาคนี้มันอาจจะโอเคก็ได้นะครับผมชอบนะภาคนี้ แล้วก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวคุณลองนะ คุณลองให้ฟ้าคำรามออกมาจริงๆอ่ะเกมเล่นนะ แล้วคุณจะลองโดนมันกระทืบดูลองโดนมันโกงใส่คุณดู ลองโดนมันขี้โกงลองโดนมัน broken ใส่คุณดูก่อนนะแล้วคุณก็มาคอมเมนต์ผมอีกรอบนึง นะครับว่าคุณยังชอบมันอยู่หรือเปล่ากับความ balance ของมัน พูดประมาณนั้นน่ะกู กูก็เลยจะมาบอกว่าใช่กูลองไปเล่นมาแล้วก็ balance ดีนะ <laughs> นึกออกไหมแต่ก็ไม่ได้ว่าเขานะแค่ บางทีเราอย่าเพิ่งตัดสินจากภาคที่แล้วเข้าใจปะเรื่อง gameplay หรือเรื่องความ balance ใช่ไหมเราต้องรอมันออกมาก่อน นึกออกไหมเนี่ยแล้วบางคนนะขนาด gameplay ออกมาให้ดูเนี่ยบางคนบางคนนะแบบ oh bro bro ฟ้าคำราม oh he just put frame oh oh that's oh charge this make up bro bro oh คือ เว้ยกูอยากจะจับไหล่ฝรั่งมึงแล้วมึงกูจะบอกว่ามึงใจเย็นๆก่อนมึงมึงใจเย็นๆกูรู้ว่ามึงไม่ชอบมาในภาคที่แล้วมันโกงแต่แบบ จากที่กูดูในตัวอย่าง ไอ จี เอ็น เนี่ยมึงเห็นมันได้มาเยอะก็จริงแต่สิ่งที่มันเสียไปอะมึงมองไม่เห็นไงนึกออกไหมคือผมเล่นฟ้าคำรามแล้วผมเอะใจตั้งแต่ตัวอย่างแล้วเลยไปดูได้นะครับว่าเฮ้ย ทำไมมึงโดนเอาท่าบางท่าที่เป็นคีย์หลักของมึงออกไปเยอะจังวะ ท่า mix up ต่างๆออกไปเยอะมากนะครับแล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นแบบ จะพูดยังไงอ่ะคือ all all over all rounder ขนาดนั้นนะครับผม mix up มันเนี่ยมันสามารถแก้ทางได้เยอะมากพอสมควรนะครับผมตัวละครฟ้าคำรามเดี๋ยวผมจะไปอธิบายใน sequence ต่อไปนะครับผมแต่ sequence เนี้ยผมจะมาบอกหลักๆว่า โดยสรุปรวมๆแล้วนะครับผม ชาวต่างชาติหรือว่าคนที่แบบว่าเคยครหาเกี่ยวกับฟ้าคำรามว่ามันจะโกง มันจะ broken ไหม จากที่ดูก็โอเคขึ้นเยอะนะครับผมพอมาเล่นจริงๆแล้วก็เลยรู้ว่าโอ้ฟ้าคำรามเนี่ยมันมีจุดอ่อนเยอะนะมันไม่ได้โกงขนาดนั้นนะบางท่าที่ได้มามันก็ดีแต่ว่าบางท่าที่เสียไปมันก็เสียหายเยอะอยู่อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นแต่ส่วน อ่าถ้าใครไม่ชอบดีไซน์ย้ำอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับผมมันก็แล้วแต่ความชอบปัจเจกบุคคล แต่ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับผมผมก็ยังคิดว่า ฟ้าคำรามมันควรจะมาในเกมหลักตั้งแต่แรกนะครับผมไม่ควรจะมาเป็น DLC ขายแบบนี้นะครับผมตัวละครที่เป็น DLC ควรจะเป็นตัวละครที่เป็นความน่าจดจำเป็นตัวละครเก่าๆไม่ก็ตัวละครใหม่แบบ อ่าเท่ๆเป็น collab ไม่ก็ตัวละครที่มัน ไอ้เก่าของผมเนี่ยคือแบบว่า nostalgia เลยนะแบบว่าตัวละครที่แบบไม่ได้มานานแล้วมาแล้ว hype อาจจะโดนปรับดีไซน์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมพอมันออกมาแล้วผมเล่นผมมีความสุขสนุกมันก็โอเคแล้ว <laughs> นะครับกูชอบ <laughs> แล้วก็นะครับผมผมชอบตรงอีกอย่างหนึ่งที่มันไม่ได้โกงนี่แหละนะครับผมไม่ได้อยากเล่นตัวละครที่มันขี้โกงนะครับผมชอบเล่นตัวละครธรรมดานี่แหละที่มัน balance balance อาจจะโหดได้อาจจะกากได้แต่ไม่เอาตัวละครที่มัน broken ผมไม่ได้ชอบนะครับตัวที่มันโกงเกินไปไม่ชอบ ซึ่งฟ้าคำรามอยู่ใน position ที่ผมโอเคกับมันมากๆเลยแหละนะครับตอนนี้แล้วก็นะครับผมใครที่อยากจะรู้นะครับว่าเอ้ยฟ้าคำรามทำไมมันถึง balance ทำไมมันถึงไม่ค่อยโกงงั้นเดี๋ยวผมพาไปดู sequence ต่อไปเลยนะครับ ไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าฟ้าคำรามทำไมมันถึง balance ทำไมมันถึงไม่ broken นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาบอกคร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะ ฟังแบบจริงจังหรือว่าข้อมูลแน่นนะครับรอช่องอื่นไม่ก็ไปดูช่องอื่นนะครับผมช่องกูนี่ช่องชิวๆนะครับอย่างแรกเลยนะครับผม เราอย่าดูแค่ว่าฟ้าคำรามได้อะไรมาเราต้องดูด้วยว่าฟ้าคำรามเสียอะไรไปบ้างนะครับผมสิ่งที่เขาเสียไปเลยเนี่ยอย่างแรกก็คือท่านาคาบุตรบาดาลนะครับผมก็คือท่านี้ นี่ถ้าใครสงสัยว่าเอ้ามึงก็ใช้อยู่เมื่อกี้ไงพี่เออมึงฟังกูก่อนสิวะ <laughs> ก็คือมันยังมีอยู่ มันยังมีนะครับผมแล้วตอนมันมีนะ ดูนี่นะ มันไม่ใช่ Hell Sweep อีกแล้วนะครับผมมันไม่การันตีแล้วนะครับถ้าศัตรูมันโดนฮิตแรกมันสามารถกันฮิตที่สองได้นะครับผม แย่มากนะครับผมแย่มากถ้าไม่มีการูด้าฟอร์สนะครับ แต่ถ้ามี มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่มันต้องมีการูด้าฟอร์สนะครับผมแล้วถ้าใครจะเอาการูด้าฟอร์สมาใช้กับ Hell Sweep อย่างนี้ท่งๆก็ ตอนนี้ผมยังเห็นน้อยอยู่นะครับไม่ค่อยมีคนใช้มาก อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปนะครับผมต่อจากนี้ที่ผมจะพูดจุดอ่อนฟ้าคำรามอย่างเดียวนะครับผมผมจะไม่บอกวิธีแบบว่าเฮ้ยอันนี้แก้ได้นะครับผมหรือว่าอุ้ยท่านี้ก็ใช้ได้นี่พี่ผมว่าผมจะไปพูดนะครับผมในคลิปหลังๆในการแนะนำฟ้าคำรามโอเคไหมคลิปนี้ผมจะบอกแต่จุดอ่อนของมันนะครับผมวิธีแก้ว่ามันมีจุดอ่อนเยอะนะครับผมมาเลย balance โอเคไหมครับแล้วก็ ที่มันเสียไปเลยก็คือ string นะครับมุดบาดาลตรงนี้เนี่ยปกตินะครับผมถ้าอันนี้มาเนี่ย มันจะต่อด้วยนาคามุดบาดาลได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม ไม่มี low หมายความว่า string นี้ไม่มี low แล้ว มันมีแค่ high mid mid แล้วก็ mid คือถ้าคุณกลัว string นี้ในภาคที่แล้วภาคนี้คุณแทบไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมคุณแค่ยืนกันรอดแล้วนะครับสบายสบาย แต่สมมุติถ้าเขามีการูด้าอีกนั่นแหละ มันก็จะสามารถแบบว่า มาล่างได้แต่มันต้องมีเกียรติก่อนไงนึกออกไหมมันค่อนข้างลำบากกว่าเดิมมากๆนะครับผมแต่เอ่อมันก็เพิ่มมาด้วยการที่สามารถ cancel ได้นะครับผม นี่อย่างนี้นะครับผมแบบว่า ปุ๊บ มาลากอย่างนี้ก็ได้นะครับผมแต่มันช้ามากนะครับผมมันโคตรจะช้าเลยถ้าศัตรูรู้มันต่อยขัดหลบสบายมากนะครับผมบอกไว้เลย แล้วก็อย่างที่สองนะครับผมมันขาดท่าที่ผมชอบมากในภาคเจ็ดไปนั่นก็คือ นี่นะครับผมปกติเนี่ยถ้าเขา backflip มาทีนึงเนี่ยบอกฟ้าคำรามเราจะสามารถมาล่างได้นะครับผมอันนี้มาล่างไม่ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเขา backflip มาทีนึงแล้วเนี่ย ต่อยอย่างนี้ มันจะมีชาร์จด้วยนะครับภาคที่แล้วมันจะชาร์จได้เลยนะมันจะชาร์จเหมือนแบบเหมือนแบบนี้เลยนะแต่อันนี้ ชาร์จไม่ได้มีการูด้าฟอร์สก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยคือท่าเนี้ยมึงเอาออกจากเกมไปก็ได้นะครับผม แล้วก็ท่าศอกนี้นะครับผมเรียกว่า orbital ก็ได้นะครับหลายๆคนเรียกอ่ะ orbital ท่านี้ มันได้ frame ก็จริงนะครับผมภาคนี้ผมกำลังดีใจเลยโอ้มันได้ frame เจ๋งจังเลยแต่สมมุติถ้าศัตรูมันโดน มันแค่นี้ครับมันไม่ใช่ launcher อีกแล้วอะถ้าสมัยก่อนนะครับผมมันเป็น launcher เลยนะท่านี้แบบต่อ combo ได้เลยอันนี้โดนเอาออกไป ก็โดนหนักเหมือนกันนะผมพูดเลยโดนหนักเหมือนกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ side step นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิด side step เข่าเนี้ยสมัยก่อนเป็น launcher เหมือนกันนะครับผมสมัยนี้ แค่นี้นะครับผมทำอะไรต่ออย่างอื่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมน่าจะการันตีท่านี้นะแต่ combo ไม่ได้แล้วไม่ใช่ launcher แล้วนะครับผม แล้วก็ frame ที่ได้มาฟ้าคำรามภาคนี้ได้น้อยลงมากนะครับผมน้อยลงมาก ก็คืออย่างเช่นท่านี้ ได้มาสาม frame สมัยก่อนผมจำได้มากกว่านี้ไม่ห้าก็หกนี่แหละช่องเมนแมนสวีทน่าจะทำมาอยู่นะครับลองไปดูได้แล้วก็ drop touch นี่นะครับผมได้มาหกเฟรมสมัยก่อนได้เยอะกว่านี้แล้วก็ท่านี้นะครับผมสมัยก่อนมัน track move ดีกว่านี้ track move ดีกว่านี้คืออ่าถ้าศัตรูมัน อ่ามันเลี้ยวอ่ะมันมัน side step ไปด้านข้างนะครับผมมันจะตามไปอยู่อันเนี้ยเดี๋ยวผมไปว่ากันอีกทีนึงแต่มันไม่ค่อย track แล้วนะครับผมหายไปเยอะนะครับผมบอกเลย อันนี้หนักนะครับ ไปนะครับผมแต่ว่าผมจะไม่ได้บอกข้อดีหรือว่าจุดแข็งอะไรฟ้าคำรามากในคลิปนี้นะครับผมอาจจะไปทำคลิปอื่นสอนอะไรอย่างนี้ผมเลยจะบอกแต่วิธีแก้หรือว่าข้อเสียที่ฟ้าคำรามควรจะได้เจอในแรงนะครับที่ทำให้มันไม่โกง นั่นก็คือ side step ครับ คือคุณมึงสามารถ side step ฟ้าคำรามได้แทบทุกท่าเลยนะกูพูดเลยนะครับผมอย่างเช่น ถ้าคุณกลัวท่านี้อ่ะผมยกตัวอย่างเลยที่เพิ่งพูดเมื่อกี้ ดอกทัดเนี่ยแบบโอ้ยมันได้เฟรมทำไงดี ก้มคือวิธีแรกนะครับผมภาคที่แล้วก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมแต่คุณสามารถ side step ได้ด้วยนะภาคเนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดู side step ไปทางขวาผมแนะนำนะเวลาสู้กับฟ้าคำรามบางคนจะแนะนำให้ side step ไปทางซ้ายแต่ผมแนะนำให้ไปทางขวานะครับผมเพราะอะไร ท่านี้มันไม่ track ทางขวาครับ ท่าดอกทัดเนี่ยมันไม่ track ทางขวาแต่ถ้าคุณไปซ้ายอะครับ คุณโดนนะครับ ถ้าคุณไปซ้ายคุณโดนนะครับ แต่ถ้าคุณไปขวามันจะรอดนะครับ ผมเลยแนะนำว่าเจอฟ้าคำรามให้คุณเลี้ยวไปทางขวานะครับผมอ้อมขวาฟ้าคำรามเอานะครับผม รอดสบายนะครับใช่อยู่นะครับผมมันจะมีบางท่าที่มันจะ track อ่าไปทางขวาได้อย่างเช่นแบบนะ อันนี้อันนี้ track หมดนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังด้วยแล้วก็อันนี้นะครับผมก็ track เหมือนกันแต่ผมแนะนำจริงๆนะครับผมเพราะว่าฟ้าคำรามท่าเนี้ย มันนิยมกันมาก ผมพูดเลยฟ้าคำรามชอบท่านี้มากนะครับผมก็ชอบ มึง track ขวาเลยครับ easy สบาย อันนี้ก็ track ได้นะครับเนี่ยอันเนี้ย หลบได้สบายนะครับผมท่าเนี้ยกิโยตินมันเนี่ย ท่าได้เฟรมมันเนี่ยหลบเลยนะครับ dash หลบ launcher ได้เลยนะครับกูตายเลยนะครับ เนี่ยคุณ launcher ปุ๊บกูตายทันทีเลยนะครับแบบนี้โอเคไหมครับ แล้วเราก็ยังอยู่ในการ side step อยู่นะครับผมก็คือพวกท่าชาร์จฟ้าคำรามใช่ไหมที่แบบว่าอุ้ย มันน่ากลัวมากเลยถ้าพวกเนี้ยถ้ามันมีเอ่อเอ่ออะไรนะกรูด้าใช่ไหม เนี่ยบล็อกก็เสียเฟรมใช่ไหม อุ้ยทำไง ง่ายๆเลยครับ ซ้ายไปเลยขวาซ้ายก็ได้ เรียบร้อยนะครับผมจบแล้วนะครับ launcher มากูตายอีกแล้วนะครับผมบอกฟ้าคำรามเนี่ยแพ้ต่อการ side step มากๆนะครับผมแบบ ซ้ายขวาเนี่ยคือแพ้มาก ไม่รอดนะครับผม มานะครับผมหรือว่าหรือว่าฟ้าคำรามผมโดนท่านี้บ่อย เนี่ยอันเนี้ย โอ้ยมันได้มันต้องสามเฟรมอ่ะแล้วมันก็อย่างนี้เรื่อยๆเลยอ่ะพี่ทำไง เนี่ยมันตีได้เลย เนี่ยหรือมันแยบต่อ ทำยังไงใช่ไหม ง่ายๆนะครับผม ไม่ต้องใช้ step ก็ได้ มึงยับเลย เชื่อผม มึงยับส่วนฟ้าคำรามในหลายท่าเลยครับผม เรียบร้อยเลยฟ้าคำรามอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จก่อนนะเนี่ยชาร์จท่านี้นะ อ่ะผมจะลองชาร์จดูก่อนนะ ยับแก้ได้นะครับผมไม่ต้อง step ยับกูโดนเลยนะครับผม ปุ๊บ กูก็โดนเหมือนกัน แล้วก็สมมุติถ้าผมจะทำท่านี้ ปั๊บท่านี้ใช่ไหม ถ้าคุณกลัวท่านี้ถ้าคุณแบบว่าอุ้ยผมกะจังหวะก้มหลบไม่ได้ทำไงดี ยับสวนเลยครับ ยับสวนเลยครับ เนี่ยยับสวนเลย โดน เรียบร้อยนะครับผม ไม่เหลือนะครับ ยังไงก็โดน นี่แหละครับผมฟ้าคำรามเนี่ยมันมีจุดอ่อนเยอะนะครับผมถ้าคุณรู้ว่ามันจะสตริงเนี่ยแบบว่าจะชาร์จหรือจะใช้ท่าเนี่ยยับสกัด ได้ผลชะงักนะครับผมถ้าชาร์จยับได้ผลชะงักนะครับผมมันก็เป็นการ counterplay กันเกิดขึ้นนะครับผมเป็น mix up ถ้าฟ้าคำรามรู้มันก็จะ ทำแบบนี้ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำแบบนี้หรอกครับฟ้าคำรามส่วนใหญ่เขาจะชาร์จ ไม่ก็ท่านี้นะครับผมยับสกัด side step ทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับผมไป mix เอาว่าจะแก้ฟ้าคำรามแบบไหนนะครับผมแต่วิธีแก้ฟ้าคำรามมีประมาณนั้นเลยนะครับ หรือไม่นะครับผมไอ้ท่า Ram Stance ใช่ไหมท่านี้นะครับผมบางคนนะครับย้ำบางคนนะไม่ต้องมาเดานะครับผมว่าจะมาบนมาล่างเลยนะครับผมอย่างเช่นไอ้ฟิงอ่ะผมเห็นเขาทำนะครับผมคือมันจะมีท่าหนึ่งที่มัน back dash ออกไปที่มัน dash ออกไปอ่ะแล้วมันรอดนะครับผม option ทั้งหมดของฟ้าคำรามเลยนะครับผมฟ้าคำรามต้องนั่งกันเอาอะครับถ้าอยากจะรอดเออนะครับผมหรือสมมุติถ้าใครแบบอยากแก้ท่านี้นะครับผมแบบว่าโอ้ยมัน ทำยังไงอะ จะเจอท่าเนี้ย เห็นไหมครับ แยบรอดนะครับผมแยบรอดสองท่าก็คือท่า ท่าที่มันชาร์จนะครับผมเอาศอกทุบกับท่าจับ นี่ครับจะรอดสองท่า เนี่ยแค่แยบที่เดียวเนี่ยรอดสองท่าแล้วนะครับผมนอกนั้นคุณก็ไปเดาเอาว่ามันจะมาล่างหรือมากลางนะครับผม และอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากนะครับผมเกี่ยวกับฟ้าคำรามก็คือ roll ของมันนะครับผม roll ของฟ้าคำรามดีไหมดีแต่มันไม่ได้ดีจนขี้โกงหรือ over นะครับผมอธิบายเลยเดี๋ยวผมลองไปเล่นไบอันให้ดูนะครับผม มานะครับผมเดี๋ยวผมเล่นไบอันให้ดูว่า roll ของบักไบอันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีกว่าฟ้าคำรามมากนะครับตรงไหนใช่ไหม hatchet เนี่ย hatchet ของไบอันดูไว้นะครับจำไว้นะครับ start up สิบเก้า เฟรม damage ยี่สิบสามแล้วก็ได้มาห้าเฟรม โอ้โหโคตรดีนะครับผมจริงอยู่ที่มันต้อง sway back ไปแต่ถ้ากดเร็วๆก็แบบ มันก็แทบจะยี่สิบเฟรมยี่สิบเอ็ดเฟรมสิบเก้าเฟรมประมาณนี้แหละครับดีมากนะครับผมบอกเลย แล้วก็สมมุติถ้าศัตรูมันตั้งการ์ดได้นะครับผมถ้ามันกันได้ มันเสียแค่สิบสามเฟรมเองนะครับเสียแค่สิบสามเฟรม น้อยมากนะครับผมสำหรับร่างที่ดีขนาดนี้สำหรับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้า hatchet ท่านี้ถ้าได้ counter hit นะครับ การันตี soccer kick ตามต่ออีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เนี่ยมันน็อกดาวน์นะครับได้ยี่สิบห้าเฟรมการันตีท่านี้ ดีมากนะครับท่านี้คือดีมากท่าเดียวของมันเนี่ยก็แทบจะดีกว่าท่า low ของฟ้าคำรามทุกท่าแล้วนะครับผมท่านี้คือทุกอย่างจริง ก็คือฟ้าคำรามเราจะแตกต่างจากไบรอันนะครับผมที่แบบว่าฟ้าไอบักไบรอันเนี่ยมัน low hatchet ทีเดียวมัน overall ครอบทั้งจักรวาลนะครับผมแต่ฟ้าคำรามเราต้องมาเลือกเอานะครับว่าเราจะอยากตัดร่างแบบไหนอยากจะตัดร่าง counter hit ไหม อยากจะ poke เป็น mix up ไหม หรืออยากจะได้เฟรมในการตัดร่างไหม หรือว่าอยากจะเป็น mix up หลอกแต่แรกไหม นะครับผม หรือถ้าเขาชิ่งตัดล่างนะครับผมก็ดีตรงมีอ่าการันตีแต่มันยาก ยังไงใช่ไหมอย่างเช่นท่านี้ ไอ้เหี้ยท่านี้ที่มันได้เฟรมมาห้าอ่าสี่เฟรมนะครับผม ได้เฟรมไม่เท่าไบอันด้วยซ้ำ start up ช้ากว่าไบอันด้วยซ้ำแต่เสียเฟรมมากกว่าไบอันอีกโอ้โห เสี่ยงนะครับเสียสิบสี่เฟรมในการเตะอย่างนี้เสี่ยงนะครับผมหรือว่าท่านี้นะครับผมท่าที่ counter hit นะฮะอันนี้อันนี้จะเป็นท่าตัดล่าง counter hit เย็ดแม่ล่อลบไปสิบห้าเฟรมนะครับผมนี่คือโดน launcher ได้เลยนะครับเสี่ยงมากๆแล้วก็อีกท่าหนึ่งนะครับผมก็คือท่านี้จะเป็นเตะล่าง mix up ใช่ไหม ถ้าศัตรูมันรู้นะครับผม มันก้มดอกที่สอง มันงัดกูได้เลยนะครับผม เนี่ยท่าเนี้ยถ้ามันจะติไฮใช่ไหมถ้าศัตรูมันรู้เนี่ยมันจะก้ม แล้วมันก็งัด ไม่ก็ก้มแล้วก็รอการไล่ครั้งหนึ่งแล้วแต่เลยนะครับผมเสี่ยงเหมือนกัน แล้วผลที่ได้ของแต่ละท่านะครับผมไม่ได้ดีเท่าของไบอันสักอันด้วยซ้ำอย่างเช่นอันนี้ที่ผมบอกไปใช่ไหมถ้ามันโดน ถ้ามันโดนเนี่ย มันได้มาสี่เฟรมใช่ไหมแล้วก็ไม่มี counter hit ด้วยนะครับผมจะบอกไว้ ไม่มี counter hit นะครับ ท่านี้ ลบตั้งสิบลบก็ตั้งสิบสี่เฟรม start up ก็ช้านะครับได้มาแค่สี่เฟรม counter hit ก็ยังจะไม่มีอีกนะครับโอ้โหหนัก หนักอยู่นะครับผม ถ้า low ฟ้าคำรามมันทั้งเสี่ยงนะครับผมมันทั้งเสี่ยงโดน punish มันดีไหมมันดีแต่มันเสี่ยงโดน punish แล้วก็ไม่ได้ดี overall นะครับผมคุณต้องเลือกเอานะครับว่าอยากจะตัดล่างมันแบบไหนอยากได้ตัดเร็วๆก็จะเสี่ยงหน่อย อยากจะได้เฟรม ก็ต้องช้าหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าไอเนี่ย while standing low อย่างนี้อันนี้ก็ดีนะครับผมแต่มันจะต้องแบบเนี่ยมันจะต้อง crouching ก่อนนะครับถึงใช้ได้มันจะใช้รัวๆไม่ได้นะครับผม เนี่ยแต่ถ้าใช้ได้นะครับผมมันก็การันตีท่านี้เอาไปนะ นี่อันนี้ใช่ไหมก็โอเคอยู่นะ อ่ะท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังครับฟังผมมาขนาดนี้ คือถ้ายังไม่เข้าใจผมจะบอก คือฟ้าคำรามเนี่ย มันมีจุดอ่อนที่แน่นอนครับมันมีจุดอ่อนที่แน่ชัดมันไม่สามารถที่จะสแปมหนักๆเหมือนตัวละครตัวอื่นในซีซั่นสอง ตอนแรกได้ไอ้เช่นไอ้แจ็ค อาณาที่แม่งยิงมาสุก้ารัวๆมันทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมมันเป็นตัวละครที่มันต้องคิด มันได้เยอะแต่มันเสียเยอะนะครับผม แล้วก็ท่านี้อย่างเช่นนี่อันนี้ใช่ไหมที่ภาคที่แล้วมันคนเขาเกลียดกันเนี่ยเพราะว่าเวลามันอยู่กำแพงใช่ไหม เนี่ยมันจะ โป๊ะ มันจะโดนกำแพงแล้วมันจะการันตีตอนนี้โดนกำแพงก็ไม่การันตีนะครับ ไม่การันตีอะไรเลย ต้องมีการูด้าฟอร์ส แล้วก็ต้องเตะถึงเข้า แล้วพอข้างหลังมีกำแพงก็ไม่ได้การันตีการูด้าฟอร์สจะโดนนะครับผมนึกออกไหมคือมันไม่ให้อ่าทางเลือกของฟ้าคำรามที่มัน overall ทั้งหมดนะครับแบบท่าเดียวชนะหมดไม่มีนะครับผม mix up ที่มันกดได้ตลอดไม่มี เออนี่แหละครับผมเลยชอบฟ้าคำรามนะครับผม มันดูไม่โกงนะครับผมมันดูเล่นสนุก มันดูแก้ทางง่าย นะครับผม ไม่เหมือนในภาคที่แล้วที่มันแบบว่า counter hit ก็โหด string ก็ดี mix up ก็โหดเตะครั้งเดียวก็เป็น mix up แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมภาคนี้มันไม่มีแล้วนะครับทำเป็นเล่นไปนะครับท่านผู้ชมตัวละคร DLC ที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยผมรู้สึกว่าฟ้าคำรามมันสมดุลสุดนะส่วนตัวผมคิดนะอย่างเช่นอานาเนี่ยผมโอ้ มาสุก้าปัญญาอ่อนนะครับอะไรสแปมเฮียไม่รู้นะครับเอ็ดดี้เอ็ดดี้แม่งก็สแปมล่างโง่ๆนะครับผมเล่นโง่ๆผมดันรู้สึกว่าฟ้าคำรามเนี่ยแหละโอเคที่สุดแล้วนะครับผมเป็น DLC ที่ออกมาไม่ใช่ตัว Pay to Win เหมือนภาคเจ็ดแล้วนะครับผมอันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ สำหรับใครที่คิดยังไงนะครับผมก็คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับผมว่าเอ้ยผมว่าฟ้าคำรามเนี่ย มันประมาณนี้นะมันโกงอยู่มันดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยถ้าอันนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ยก็มาคุยกับผมได้นะครับผม แต่คอมเมนต์ดีนะครับผมอย่ากวนตีนเยอะนะครับไม่งั้นอาจจะโดนกูด่าหรือว่าอาจจะโดนแบนไปนะครับเฮ้อหรือว่าใครที่อยากเล่นฟ้าคำรามนะครับผมแบบมือใหม่แล้วอยากให้ผมสอนงี้ก็บอกได้นะครับผมผมอาจจะสอน basic คร่าวๆให้นะครับว่าควรเล่นอะไรแบบไหนอยากไปเก่งกันเองก็ต้องไปปั้นกันเองโอเคไหมครับ แต่สำหรับวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปแล้ว สวัสดีครับ